เยอะ
แล้วคุยกับช่องกันด้วยนะ
อ่ะนี่ยังไงยังไงยังไงไอชิมดูสิ เออ อ่ะ
เราสามคนเนาะ
อ๋อ
พี่เจนพี่เจน
สามคนได้เลย
ขอชิมแต่ทำไมมันดูจืดอ่ะจริงๆอันเนี้ยกิม
เออ
เออ
จิต้องแบบมีไอ้ซุปเอ๊ะไม่เรียกว่าอะไรนะ
น้ำ
น้ำกิมจิ
มีอยู่แค่นี้ได้ไหม
จริงเหรอคะ
ไม่เขาอยากได้กิมจิอีกเมื่อกี้เนี้ย
เอาน้ำไหมมี
มีกิมจิอีกไหม
น้ำกิมจิเอาแต่น้ำนะ
ใช่ค่ะ
โอเคเอาน้ำนี่ครับ
มีไหมคะ
จบไปเลยจบ อ่ะมาแล้ว
นี่มีแต่น้ำเอาแต่น้ำใช่ไหมได้
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
นี่ไงไอ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆโอ๊ย
นี่จริงๆนะสงสัยคนเกาหลีจะเป็นคนขี้โมโห เอาจริงๆนะ
ไม่เราไปยุ่งกับเขา
ส่วนใหญ่เหรอเอาเหรอเราไปแหย่เขาใช่ไหมเขาก็เลยเป็นแบบนี้อ๋อ
เราไปยุ่งทำให้เขาอารมณ์เสียใช่จริงๆเขาน่ารัก
ไม่ใช่ว่าเกาหลีจะเป็นคนขี้โมโหแบบนี้อ๋อ
ไม่มีคนเกาหลียิ้มแย้มแจ่มใสที่เห็นมา
คนเกาหลีใจดีใช่ไหม
ใจดีทุกคน
อืม
แล้วคนมาดูอะไรเกือบ7,000มัน จริงเหรอ
เรากำลังอยู่ในรายการขอข้าวกินหน่อยนะครับ
ฉันจะบอกว่าตอนนี้ กูโดนดูดพลังเยอะมาก
เดี๋ยว
ฮะ
เธอโดนดูดพลังจากการไลฟ์เมื่อคืนนี้ไม่ใช่รายการนี้
เออ เมื่อคืนนอน
จากพวกมึงค่ะ
ไม่จริงหรอกตอนกลางคืนนะแอบแบบว่าไลฟ์อยู่แล้วก็มาโทษพวกเรา
โอ้โหแล้วเต้นนะเต้นอ่ะเต้น12ชั่วโมงอ่ะ
จริงเหรอเฮ้ยจียอนสอนเลยดิ
จริง เอาเต้นเอา step แรกแล้วไม่ยุ่งเลย
เต้นเลยนะเต้นเลยนะพี่เต้นนะ แรกแล้วไปก่อน
เอาท่าเดียวไม่ยุ่งเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเล
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห
ย เมลอนอีเมลอนเมลอนเล
เอาเต้นสิให้เขาสอนแล้วเต้นดิเอ้า
ย เต้นไปเต้นไป
เต้น
โหเหนื่อยเหมือนกันนะที่2 ชั่วโมงเนี่ย
12ชั่วโมงกำลังจะทำ challenge ตัวเองติดตามนะ24ชั่วโมง
เออนับถือเขาเลย จริงเหรอเต้น24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ตื่นมาจนแบบครบ24ชั่วโมงทำอะไรบ้าง
เฮ้ยนั่นไม่ใช่คนแล้วนะ เฮ้ยไม่ใช่คนแล้วนะ จริงเฮ้ยจียอน
เดี๋ยว จียอนชิมด้วยอร่อยไหม
ไม่ใช่คน ไม่
ชิมก่อน
ถ้านางเต้น12 ชั่วโมงนี่นางไม่ธรรมดานะ
กูเป็นผีค่ะกูเป็นผี
ไม่ธรรมดา
แวมไพร์
ใช่ผีใช่
เก่งจียอนเก่งแรงเยอะ
นี่พูดถึงนะคราวที่แล้วอาทิตย์ไอ้คราวที่แล้วเนี่ยเรากระสือใช่ป่ะจียอนก็เหมาะเป็นกระสือหรือว่า
ใช่ ทำไม
เอ้าก็กระสือเกาหลีไง เอ้าเรามีแต่กระสือไทยอ่ะทุกนึกออกปะ
เกาหลีไม่มีผีมั้ง
ก็เกาหลีมีผีไหม
มีค่ะมีไปผีอีกไปผีอีกไป
มี
เอามาให้หมดเอามาให้หมด
ไม่
สนใจเมนู
อ๋อไม่
ก็เรื่องคนไทยเรารู้เรื่องอะ
เรารู้เรื่องก็อยากจะรู้เกาหลีบ้างอ่ะ
เกาหลีเราไม่รู้เกาหลีมีผีเหรอน่ากลัวเหรอผีเกาหลี
มีน่ากลัวไหม
มีค่ะมีแบบมีผีไข่แล้วก็แบบมี
ผีไข่
ผี
ผีไข่
ผีแบบหนุ่มโสดมี
ผีหนุ่มโสด
ผีนมสด
หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
หนุ่มสด หนุ่มสด
หนุ่มโสด
เราจะกลัวเหรอ
ผีหนุ่มสด
หนุ่มโสดแล้วก็ผีแบบสาวโสดอย่างเงี้ย
ผีหนุ่มสด อ๋อโสดหนุ่มโสดเหรอเมื่อกี้อ๋อ
ใช่ค่ะ
หนุ่มโสด
หนุ่ม
ใช่
สาว
โสด
ค่ะหนุ่มโสด
โสดเอ้ยผีสาวโสดนี่โคตรน่ากินเลยโคตรน่ากินเลยหิวแล้ว
โอ้
หนูขออี
เอาอะไร
ทำที่ไข่ดาวได้ไหมคะ
ไข่ ดาวขอกระทะขอกระทะน้ำมันทอด
ใช่ค่ะ
อันนี้ตั้งแต่มีแขกมาเนี่ย
ไข่ดาว
อ๋อต้องแสดงว่าต้องทำสามอันน่ะพี่เจหนูขอไข่อีกใบหนึ่งค่ะ
ดูน่ากินสุดนะ เออ ไข่ด้วยป๋าไข่อีกหนึ่งใบ
ไข่ มี นี่ไข่สองใบนี้พอไหม
อีกใบหนึ่ง
อีกใบไหม
อีกใบหนึ่งเพราะว่าสามคน
สามคนไอ้
หรือว่าพี่
คนนั้นให้กินเหรอ
เอากินด้วยกัน
คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
กิ๊ก
อ๋อ
จบรายการแล้วจียอน
จียอน พี่ไม่อยากคบกับคนเกาหลีแล้ว พอกันทีกับคนเกาหลี
โอ้ อุตส่าห์ตีสนิท
ซีรีส์เกาหลีก็เอาฉันตาดำไปแล้วตอนนี้
ฉันจะไม่ดู
คนเกาหลีกำลังทำให้ฉันโกรธ อ่ะไม่เป็นไรเขาเป็นแขกรับเชิญไม่เป็นไรต้องเอาใจเขานิดนึง
นี่มาแล้ว ไม่เป็นไรเปิด
จียอนทำใบเดียว
โอเคโอเค
ไฟให้เขาหน่อย
ก็ได้เพราะว่ามันจานเดียวกินด้วยกัน
เปิดไฟเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้
น้ำมัน หมดแล้วก็หรือเปล่าวะ
วุ่นวายวุ่นวายจัด
โอ้มี
ดูน่ากินอ่ะ
อุ้ยทอดไข่ดาวใช้น้ำมันน้อยมาก คนไทยใช้น้ำมันเยอะเนาะทอดไข่ดาว
ไม่คนไทยใช้น้ำบ้าน
จริงๆคนไทยนะน้ำมันเต็มเลยแล้วลงซ่า
เป็นอะไรกัน
จริงๆต้องรอให้ไฟมันร้อนๆ แล้วก็ปุ๊บ เห็นไหม
พิมพ์
อะไรอ่ะ
เรียกคนขับรถมาบ้าน
เดี๋ยวพี่นี่เราให้ฟังคนไทยทอดไข่ดาวนะโอ้โหแล้วดูคนเกาหลีทอด มันนิดเดียว
เอา
ชื่อกิ๊ก
ร้องไห้ร้องไห้ มันอะไรจะขนาดนั้น
ขับก็ ขับการทอดไข่ดาว
ออกไปเล่นข้างนอก โอ๊ย
เออ เฮ้ย พี่ว่ะสไตล์การทอดไข่ดาวเขา โอ้ย โอ
ให้จนน้ำตาไหลอ่ะ
้ เช็ดให้พี่คิ้วหน่อยดิน้ำตาก็ไหล
เฮ้ยคนเกาหลีมีน้ำใจอ่ะ ตอบ
เอาเร็วๆเดี๋ยวไข่ดาวสุก
อันนี้มันเจ็บอันนี้มันเจ็บพี่กิ๊ก มันจะเจ็บ มันจะเท่งขา
อาจูมาอาจูมา อาจูมาน้ำตาไหล
พี่กิ๊กอายุเท่าไหร่คะ
พี่กิ๊กเหรอ
ค่ะ
49
49เหรอคะ
yeah
จะ50แล้วเหรอคะ
yeah
โอ้ my god
อ้าว
ทำไมอ่ะ
มันเป็นไง เดี๋ยว
ไม่เขาก็บอกว่าจะเรียกป้ากิ๊กนากิ๊กหรือพี่กิ๊กดีพี่กิ๊กพอ
พี่กิ๊กก็พอ
พี่กิ๊กพอ
เอาไข่ดาวไข่ดาว
ปลาแท่งที่60นะ อายุอ่ะ
เฮ้ยสุกไหมไฟต้องแรงกว่านี้ไหมหรือไง
หนูกลัวมันจะไหม้หนูไม่อยากให้มันไหม้อะ
อ๋อได้ เราก็กินสุกๆก็ได้
มีอะไรแบบนี้อีกไหมคะ
มีครับ
มาตะหลิวตะหลิว
ตะหลิวทัพพีเรียกว่าอะไรไม่รู้สำหรับทอดไข่ดาว เออต้องแค่นี้
อ๋อฉันลืมเป็นไงนะ เป็นไงนะเป็นไงนะ เราต้องทำอย่างนี้
อ๋อนี่เขาเรียกไลฟ์ใน TikTok เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะฮะ
ฮะ
ทำไมคนดูเยอะจังอ่ะ มาดูอะไรกัน
ไหนดูตรงไหนอะตรงไหนบอกว่าดู
เนี่ย 7,500 คน
อ๋อเขาดูอะไรกันอะ
แบบนี้ได้ไหม
ดูมึงค่ะ
ป้าแล้วนะเนี่ยจะ 50 แล้ว
เดี๋ยวอาจูมาอาจูมาอาจูมาใจเย็น เนี่ยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวนะ
เทไปเลย
อยากให้มันสวยอ่ะเอาให้เป็น
โอ้ให้สวยด้วย
insert อันหนึ่งอ่ะเนาะ
ได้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 
เอาจานเดียวก็ได้ครับแบ่ง จานเดียวเลย
เอาดูดีสักหนึ่งอัน
กินด้วยกัน
จานเดียวพอครับจานเดียว
ชิมแบบชิมข้าวแบบไม่รู้เรื่องตอนเนี้ย
ลมไม่ดี ลมไม่ดีทำกับข้าวไม่อร่อย
เออ
ไข่ดาวไหม้แล้วมั้ง
ไม่นะ
เฮ้ยมันเหมือนข้าวผัดอเมริกันเหมือนกันนะเออคล้ายๆนะซีเซอร์
เออคล้ายๆ แต่เขาต้องมีไส้กรอกไงอันนี้ไม่มีไส้กรอก
เออเอาไส้กรอกไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
ถ้าไส้กรอกก็จะไม่เป็นเกาหลีไง
ไม่เอา
ใช่ป่ะไม่เอา
ไม่เอามึงด้วย
ให้ปิดเตา
ปิดเตาปิดเตานะปิด
อ่ะ
ยังไม่ได้ทำอันนี้เลย
ไหม ยังไม่ปิด
ยังไม่นะ
เฮ้ยเขาตั้งใจทำนะเขาตั้งใจทำมากเลยให้กับเรานะ
เออ คนเกาหลีนี่มีความตั้งใจนะเอาจริง
แน่นอนทุ่มเททำงานเก่งขยัน
เออ ใช่ ดูซีรีส์เกาหลีไหมล่ะเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้โอ้โหกินขาดเลย
ไม่ ได้ดูแต่ว่าเห็นมีตบใช่ไหมชอบตบ
ไม่ซีรีส์เกาหลีเขาเป็นภาพสวยนักแสดงจริงจังดูตั้งใจ
เอาเหรอ เห็นเวลาพี่น้องเวลาเขาเล่นกันก็ตบ
เขาตกจริงเลยเหรอ
ตบจริง
ตกจริงค่ะลองไหม
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่กิ๊กลองไหม
ไหวขึ้นมาชนะ
พี่กิ๊กลองไหม
หรือว่า
ก็คนเกาหลีเวลาแสดงอ่ะตบจริง
อู้ตบจริง
อุ้ยเหมือนคนไทยเลยคนไทยก็ตบจริง
ใช่
เออ
ไม่
เอาไหม
คนไทยไม่ตบจริง
ใครบอกนี่เป็นตัวร้ายนะ เฮ้ยเรามาตบกันคนละทีนะ
เอาไหม
เอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
เอ้ย
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยว ขอกินก่อน
นี่เดี๋ยวว่าไม่อยากจะรู้ว่าที่เกาหลีมันเป็นยังไงแบบ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเดี๋ยวตอนนั่งคุยก็
นักแสดงเกาหลีเขาก็ต้องแบบจริงจังเราอยากจะเอาความรู้จากเขาเราต้องยอมโดน
ตบเป็นคนละที ตบแบบดาราเกาหลีกับตบดาราไทยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตบ
ว่าตบแบบไหนดีเออเขาต้องมีเทคนิคนะ
เขามีเทคนิคตบยังไงแต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อน
เอาเหรอ
โคตรหิวเลย
อย่าห้ามอย่าห้ามอย่า จียอนมาดิมา
ไม่เอา ไม่เอารัศมีแข
มี มีงาไหมคะมีงาไหมคะ
รัศมีแข งามี
งาเอาไปเอามาเร็วเร็วไปเอามาจียอนมันหายไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเขาแม่
accept เหรอ
ไม่ต้องยุ่ง
โอเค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 
เดินมา เดินเข้ามาปุ๊บรู้เลยว่าไหน
น้ำมัน
เดี๋ยวหนูจะทำแบบที่พี่เราจะกินนะอันนี้คือ
อ่ะฮะ
insert
เอาไปข้างหน้าไหม
แค่ใส่งาแป๊บนึงค่ะ
ได้เลยครับ
อ๋อยังไม่เสร็จนะ
โรยงาโรยงา
ใช่จริงๆถ้าแบบมีสาหร่ายก็จะสวยก็
ป่างาขาวใช่หรอ
อะไร
<laughs> จะได้เร็วๆ
มาแล้วงา
เอามา
นี่งา
อ๋อยังไม่ได้
มันต้องเป็นงาขาวป่ะ
หรือเจ้าพริก
อันนี้เลย no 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 no
ต้องคั่วก่อนเหรอ
อันนี้เป็นอันนี้อ๋ออันนี้สด งั้น
เอาเถอะ
รอเป็น
หยวนหยวนอ่ะ
เออ
โอ้จะได้กินแล้ว
ไปแล้วดูอนูนดิน่ากินเลยเห็นไหมล่ะ
ข้าวผัดกิมจิ น่ากินมากน่ากินมาก
ฉันน่ะชอบอาหารเกาหลีไง
กินมาก เหรอ
ตอนแรกนึกว่าจียอนจะมาทำมาม่า
เออ
อยากกินมาม่ารามยอนจริงจะบอกทีมงานบอกว่าเฮ้ยอยากให้
มาม่าเกาหลีอร่อย
ไม่เขามีเทคนิคของเขาไอ้มาม่าไอ้รามยอนของเขาเนี่ยพวกแบบใส่ชีสใส่อะไรของเขาอะเออดูน่ากิน
ดู เฮ้ยนี่เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญที่แบบ จะตราตรึงในหัวใจไปเลยนะเนี่ย
เป็นแขกรับเชิญที่ฉันว่า
เออ
พอกินเนี่ยกินได้นะที่ได้ที่สุดอะ จริง
อย่าเพิ่งขาขุย
เอออย่าเพิ่งขา
เหมือนจะขาขึ้นมา
อืมอร่อย
เฮ้ย
เอ
อร่อยจัด
้ย
ต้นตำรับชมว่าอร่อย
อร่อยจัด ขอเร่งแอร์หน่อยได้ไหมคะ
เล้งแอร์เล้งแอร์
ได้ครับ เร่งแอร์หน่อย โอ้ปะนี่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 
เออ
และเอาต่อที่มาม่าเกาหลีเป็นไง
มาม่าเกาหลีต้องให้ก็มันมีพวกแบบว่าไปใส่ชีสใส่พวกแบบอะไรอย่างเงี้ยมีกิมจิมีอะไรของเขาเป็นสูตรของเขาอะ
อ่า ไปดูมาจากไหน
เอ้าเห็นในซีรีส์ไงดูซีรีส์เกาหลีเขามีกินตอนที่เขาแบบกลางคืน
เขาทำใน ซีรีส์หรือเปล่า
นี่โอ้เขาเกาหลีใช่ไหมคนเกาหลีเขาทำหรือว่าเขาไม่กินกัน
คนเกาหลีจริงๆเขาไม่กินมั้ง กินป่ะ
อืมอืมกินกินกิน
เขากิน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 ฉันยังชอบเลย
หรือไม่มาม่าก็เหมือนเราไหมใส่อะไรได้ก็ใส่เข้าไปป่ะ
ไม่ไอ้มาม่าบ้านเราเป็นมาม่าหมูสับใช่ไหมล่ะของเขาก็จะมีมาม่าเฉพาะของเขาเขามีเป็นเครื่องแบบแล้วแต่เขาอะ
มันมีต้มยำกุ้งก็มี เดี๋ยวนี้มีปลาแห้งด้วย มีปลาแห้งด้วย
ฮะ
มีปลาแห้งด้วย
มาม่าปลาแห้ง
เออมาม่าแจ่วก็มี
มันจะทำเองหรือเปล่า
ใช่ไหม ใช่ป่ะ
เออเออมีไหม
เออ
เดี๋ยวมีท้องอีกนะ
เออ
นี่กำลังทำมาม่ารสใหม่รสทุเรียน
เดี๋ยวมีท้องนิดนึง
มาแล้วเรียน
มีทองอีก
ยังไม่ได้คุย
เออ
อันนี้มายืนเป็นเพื่อน
ยังไม่คุย
กลัวเหงา
เออ
กูเหนื่อยแล้ว
ก็จะไม่เหนื่อยได้ไงทั้งคืนเต้น24 ชั่วโมงอ่ะ ก็ต้องเหนื่อย
ยัง
อัน
ดิ
เป็นโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์
นั้นไม่เหนื่อยตอนนี้
เออ
เออ
กูเหนื่อยเพราะพวกมึงค่ะ
เหนื่อยใจ
จริงค่ะอันนี้พูดจากใจ
อุ้ยพูดจากใจพูดชัดเลยอ่ะ
เออพูดจาก ใจเวลาสังเกตดิจียอนเวลาด่าชัดมากเลยนะเออแต่เวลาพูดอะพูดไม่ค่อยชัดถ้า
ชัดจริง
ให้
เออ
ด่าเนี่ยใครสอนน่ะ
ด่าไหมคะ ให้ด่าไหมคะด่าชัดมาก
ใครนะ เออใครสอน
ฮะ
ใครสอนด่า
โอ้หลายคนค่ะหลายคนใช่
จริงเหรอเดี๋ยวเห็นว่านะแบบว่าชัดเจนมากเลยฉันชอบมากเลยอ่ะเออ
เออ ไข่ดาวเขาเออว่ะต่อไปเนี้ยเราทอดไข่ดาวเราไม่ทำไอ้น้ำมันเยอะๆละ
ใส่น้ำ
เออน้อยๆอย่างเงี้ย
ใส่น้ำไม่จริงๆใส่แค่น้ำก็พอรู้ป่ะเฮีย
เออ
จริง
ใส่น้ำแค่ใส่น้ำอย่างเดียวเหรอคะ
เดี๋ยว
ใช่
พี่ยอนอ่ะ
คะอุ้ยโอ้
เปิด ไฟอยู่นี้เหรอปิดได้ไหมปิดได้ยัง
ใส่ ออกปีก่อนก็ได้ค่ะ
ปิดได้แล้วนะโอเค อ่ะพี่ถือให้
นั่นเหรอ
หลายใจจริงเฮียเนี่ย
เดี๋ยวไม่ถึงน้องไม่ถึงมือไม่ถึง
ลาดไปเลยเออ
อุ้ยต้องมีร้องเพลงด้วย
อืม
ชูงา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 ดำ
แล้วก็อันนี้ มาดามคะ
เอาไหมไม่เอา เออคนเกาหลีทำไงเวลาของตกเราจะเมียวคนเกาหลีทำไง
เรียกแม่เรียกแม่
โอมามา
เออน่ารักน่ารัก
บางคนก็เรียกพ่อแม่บางคนก็เรียกแม่
เอามา
ใช่โอมาโอมา
เอามาเอามา
ถ้าเป็นหนูก็คือโอมาคำจะใหญ่อย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยแม่ตกใจ
อ๋อ
ใช่
แล้วเป็นคนไทยอ่ะเขาถามว่าไงกัน
เรื่อง
ส่วนใหญ่ไม่เขารู้เขาอยู่ไทยส่วนใหญ่ได้ยินว่าไงมั่ง คนไทย
อุ้ยเหี้ย
เออใช่แล้วมีอะไรอีก
แม่ซื้อหวยไม่ถูก
บางทีก็แบบจะไปเย็ดแม่อย่างเงี้ย ใช่
TikTok ได้เหรอ
I love TikTok I love
I love you ต้องบอกว่า
I love TikTok
I love TikTok
I love TikTok
นี่เขาหายไป
กรุณาอย่าลงโทษฉันเลย I love TikTok
I love TikTok
I love TikTok
เอาแล้วเนี่ยไปทำไมเล็กๆ ถ่ายไว้ในใจน่าจะถูก
อะไรอ่ะ
ไม่รู้จะเหมือนที่ถ่ายคิดอยู่เปล่า
ข้าวผัดกิมจิ
เออได้ข้าวผัดกิมจิเออ อันนี้ด้วย โอ้
น่ากิน
เป็นบุญป่าจริงเลยจียอนทำข้าวผัดกิมจิให้กินเนี่ย
นี่เขาแบบเกาหลีแท้ๆเลยนะ
ไม่เคย ถ้าไม่ไปเกาหลีนะก็จะกินไอ้เนื้อปิ้งเนื้อย่าง
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็กระบับเออ
ทำไมอ่ะจียอน ไม่ทำไมอ่ะ
เอาเดี๋ยวก็ได้ตกกันจริงๆหรอ
มันมีครบเลยนะทุกคนเห็นปะข้าวผัดกิมจิหมูซ้ำชั้นแล้วก็แบบมีกิมจิมีไข่ด้วย
แล้วไข่แดงอยู่ไหนอ่ะ
ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลสูง
สูงอายุเหรอ
ใช่
เขาไม่กินกัน
ก็เลยพี่ต้องกินแค่นี้พอ
แขกรับเชิญให้แบบนี้เราก็ต้องเอา นี่เขาดูแลสุขภาพให้นะเขาให้กินแต่ไข่ขาวนะ
ทำอย่างกับไหว้เจ้าอ่ะ
อันนี้จริงๆอ่ะคนเกาหลีของแท้ต้องกินอย่างนี้
ฮะ
กินยังไง
กินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อกินไปเลยเหรอ
ใช่อย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวเอาจานให้
ไม่ต้อง
มีจาน
เดี๋ยว
น่ากินไหม
แล้วเอาก็เดี๋ยวไปนั่งชิมกันได้
เอาคนเกาหลีแท้ๆกินยังไง
เขากินในนี้เขาบอก
ในนี้แต่ว่าไม่
อ๋อกินใน
เขากินในกระทะเลย
กินในกระทะเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เอาไปก็ได้เอาไปนั่งกิน
เอาไปนั่งกิน
เอาไปนั่งกินในกระทะ
เดี๋ยวพี่ทีมงานไม่มีที่ชิมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวทำใหม่เพราะว่าเดี๋ยวพี่แท่งต้องทำอยู่แล้ว
มันไม่เหมือนกันไง
เหมือนดิ
อ๋ออันนี้ไง
เออให้เขาอันนี้
ได้
ไปค่ะ
ไปค่ะเกาหลีแท้ๆต้องกินในกระทะ
โอ้ไม่ โอมามา ขยันพูดอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ insert จานเดี๋ยวเสร็จ ยกวันนี้ ตรงนั้นเลย ภาพนิ่งเอาอะไรบ้างมาเทียบ
หนูซื้ออันนี้
ครับ
เออ
นะครับขอยัด insert
อ๋อได้ค่ะ
แล้วการนี้เดี๋ยวหมูมา
น่ากินนะจียอน
โอ้หิวมาก
หิวเหรอ
หิวมาก
เมื่อกี้นั่งกินไม่มีใครเรียกอ่ะร้อนมากไม่มีใครเรียกเราอ่ะ
ถ่ายรายการนี้เราจะไม่กินข้าว
เอาก็ไม่บอก
เราจะมากินกันนี้เลย
ไม่บอกเลยบอกไม่เลย
ใช่ใช่ตรงนี้มันหน้าเตา
ได้ไหมครับเฮ้ยจะมากินของจียอนจริงป่าวะ
คนสวยพอนะสามขวด ชุ่มคอเลย
อ๋อทอดได้เหรอคะตอนนี้
ได้สิเป็นไงหลังน้อยเหรอ เดี๋ยวเรา
มีคำแปลไหมอะไรเค
ขอเลยได้ไหม
ได้เดี๋ยวนะชิมนี้
ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวรู้จักพี่กิ๊กใช่ไหม
สี่
เอาไปเลยไปไหนนี่
อันนั้นได้
นี่
มายา
แต่ว่าเดี๋ยวหาจียอนจะรู้ดี
พี่จียอนเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะครับ
ครับผม
แต่ต้องมันต้องใส่ภาพนิ่งเดี๋ยวหนูไปใส่ให้
เกาหลี
แต่ภาพนิ่งนี้แหละลูกเขา
ว้าร้อนมาก
มาเที่ยวเสร็จก็มา
ต้องใส่น้ำแข็งแล้วล่ะ
ได้ครับไลฟ์ไปด้วยสัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายครับถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายภาพนิ่งก่อน
โอเค
ว้าร้อน
เราไปนั่งยืนนี้ก่อนเดี๋ยวเขาถ่ายภาพนิ่ง
ร้อนมาก
ข้างนอกร้อนกว่านี้ไม่เห็นบ่นเลย
หายไม่ได้ไลฟ์
สนุกไหม
ถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวถืออาหารถ่ายภาพนิ่งนะครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องแล้ว
อาม่าเซเวอร์ขอบคุณค่ะ MM ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอจียอนเดี่ยวหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพี่แดงพี่กินข้าวชาร์จนะครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวพี่จียอนถือแล้วก็ยังนิดนึงรับกล้องพี่อาเบล
พร้อมนะคะหนึ่ง
ต้องมีเวลาต้องมีพลังงานนะถ้าจะไลฟ์กันอย่างเงี้ย
เปลี่ยนท่าได้เลยค่ะ
ไม่ถ่ายภาพ บางคนอ่ะ เป็น
เออเขาชอบถูก
ไม่ได้ชอบมันเป็นงาน งานจริง
กลัวไข่ร่วง
ได้ละพี่ละโอเค เดี๋ยวพี่จะยืนตรงกลางนะ พี่แดงพี่กีเชิญเลยครับ
ไม่แน่รุ่นเรา
เป็นสาม
บอกว่า